สามสิบปีที่ผัวเพิ่นจากไป
เออสามสิบปีสามสิบปี
ไปจากไปแล้วแล้วก็เลี้ยงโรงเรียน
แล้วเท่าไหร่นะ
เออเออเออมันน่าจะ
โดยโดยโดยไม่เท่า
เออเออเออมันน่าจะอย่าเท่าเขา
สู้ตอนนี้สู้เนี่ย
เจ้าเนี่ยก็
กราบสบายดีท่าน
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้
ผู้ชม
ที่เคารพฮาโมทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
ชม ช่อง
อาคาซาโซ
อาคาซาโย
ชาโซซาโย
หรือว่า
บอกบ่ถึงนะพี่น้อง
อาคา
อาคายา
บอกบ่ถึง
อาคายาโย
โยเนาะทุกคน
ยาโชอ๋อ
แม่น
ซาโยหรือว่าอายาโย
มื้อนี้เราก็อยู่ที่บ้านพระบาทเนาะ
บาพบาลน้อยเนาะ
พามาเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นใช้ชีวิตอยู่
โอ้ย
อยู่ตามลำพัง
โอ้
โอ้
บ่
อยู่อยู่
บ่แม่นเมาเหล้าเด้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อยู่ตามอยู่ตามลำพังอยู่ตามลำพังเนาะอาศัยคนอาศัยอยู่คนเดียวก็เพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะเป็นสายชราแล้วชาลงแก่ๆก็เพื่อนเราก็เบิ่งคือแบบเนี่ยนั่นทุกคนบ่ค่อยนั่นปานใด
เมาเมาวัด แม่นล่ะพี่น้องพอดีน้องทั้งสองคนพาครูคิวมาเยี่ยมยามเนาะมา
อืม
ถามเยี่ยมยามถามไถ่เป็นกำลังแรงใจให้กับแม่เฒ่าเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ
นั่น
อ่ารู้ข่าวว่าแม่เฒ่าเพิ่นอยู่คนเดียวก็เลยสิมาเออถามสารทุกข์สุขดิบเนาะพอแบ่งเบาบิแบ่งอิหยังช่วยเพิ่นได้ก็ก็พวกเราก็สิแบ่งเบาไปช่วย
อยู่คนเดียว เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งกันเลยนะทุกคนเนาะโอเคติดตามเราส่งคำแบบแบบยาวๆเด้อทุกคนเด้อ
ไปพี่น้อง
ทุกคน
นี่คือเรือนของแม่เฒ่านี่โอ้หมูยาคาเนาะ
สภาพเพื่อน
หมู่
หมุนโดยหญ้าคาเนาะทุกคน นี่ครับ รีวิว สภาพเพื่อนไฮเบิร์ดเนาะ พร้อมๆเลยทุกคน นี่
อ่า
น้อยๆนี่ทุกคน เดี๋ยวเราสิพาไปเบิร์ดเนาะ อยู่คนเดียวเนาะทุกคนอาศัยอยู่คนเดียว แม่เฒ่าหาการฮออายุเจ็ดสิบปีเนาะทุกคน นี่
ซักคำสีอะซักคำสี
เนาะประมาณสามถึงสี่
เออ
ประมาณสามคงสี
แต่ว่า แต่ว่าแม่เฒ่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่
เรียกไก่เรียกไก่
เลี้ยงไก่เนี่ย
ว่าเสีย
รู้สึกให้แล้วก็เลี้ยงนี่แล้วก็เอาคืนนี่ตายตาย
เนาะ
那叫啥啥？
นี่นะ
นี่แค่
มัน
健康我咋好了？
เวลา แม่เวลาฝนตกนี่มันเปียกหมดนี่เหมือน
สบายดีแม่เฒ่า
你看，呃，สบายดีว้าว้าว้า
สบายดี
นี่สบายดี
อ่าแม่แม่เฒ่ารู้ภาษาอ้ายบ่
พอหูแหละ
พอรู้
湖南人，湖南人，
เอาซั้นซั้นอ่าน้องจับกล้องสองอันแล้วก็
快点，可快点，不别讲。
โอ้
你好惨呐，我我哟。
นั่งนั่งนี่ก็ได้เอานะ
เออน้อยน้อยพามาทีเดียวอาจารย์มา
อันนี้เป็นร้านบ่
เออเออ
หลาน
อ๋
รู้ละ
ที่
อนั่งนี่ก็ได้นะ
เออ那等你过来，
นั่งนี่ไหม
น่าอยู่ไสก็ได้
他来判那个到。
ให้ให้น่าอยู่เครื่องการก่อนนี่
มา
มา
เห็นนะ
你要看我家这个有点
เห็นอยู่เห็น
หนึ่งจะเป็นซี่ไหมเท้า
这个用啊，
เห็น
这个有啊，这个用啊。
เออยังไม่ลงอ่ะ
โอ้ทำไมไปทำไม
น้ำตาลไหลมัน
ทำไมทำไม
对吧？这个用啊，这个用啊。
这个我们花退出。
ทำไม
เพราะว่า
แม่เท้า
ทำไม
那这要不够装啊，还有烧米还有这
แม่เท้าหายเฮ็ดหยังแม่เท้า
อธิบายจังได๋บ่เพราะว่า
啥这啥，你这些啥光还有这种的啊？
那么好，
อย่าสาสิซะซึ
ปากนี่
啊，
两把装了，你还直接唱啊你？
อาศัยอยู่คนเดียวนี่ลูกหลานก็บ่มี
แม่เท้าหายนี่แม่เท้า ไปยักใหญ่
那我查个就真的，
ย้อนย้อนดูแบบว่าเบิ่งชีวิตแล้วเป็นแบบนั้นนี่
那蛮好了，我有那俺那有问题，接人家好惨了。
รันทดนี่
你讲话子。
ลำบาก
อื
ตอนมื้อก็บ่มีหยังเข้าป่าหาก็มีแหละแต่ว่า
ม
你见那个，别讨厌。
ลูกหลานก็บ่
ที่ปะ
要好
มีก็
หมดแล้ว
查查真的，我有人见么我不晓得。
หนีหมดเลย ลำบาก สู้ชีวิตตามลำพังนี่
อื
สู้ชีวิตแต่คนเดียว
ม ได้ๆๆแม่เฒ่า
เออเนาะ不叫做这个呢，
แม่เฒ่าบ่ต้องไห้เด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออเออ
แม่เฒ่าสู้ๆเด้อ
ที่จะมันก็เอออันนั้นลูก
เดี๋ยวอัน
好啊，那都。
ชายอ่ะคือหมลีจะมาลีจะทำอะไรช้ำนะน้องมาห้อยมา
อื ม
你要我要带到的。
อีรู้ว่าโอเคที่เจ๊มันก็
ดีใจนี่โอ้ดีใจมาเยี่ยมยาม
พี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นดีใจที่พวกเราทั้งสามคนมาเยี่ยมยามแม่เฒ่า
มาเยี่ยมยามแล้วก็ดีใจ
เด้อแม่เฒ่าพวกลูกทั้งสามคนก็มาเป็นกำลังใจให้กับแม่เฒ่าเด้อ
เออ เออเออ
ลูก
เอามาเกเดทำไว้ดิ
เออ เออเออมันก็มัน
ลูกบ่ฮู้ว่าแม่เฒ่าเข้าใจลูกหรือบ่แต่ว่าจะให้อาตาเป็นคนแปลให้เนาะ
อืมอืม
ในลูกลูกมีชื่อว่าคิวเด้อ
ไอ้ฉันว่าคิวคุณเลยเจดิไอ้ฉันไม่ดิ
เออน้อยฉันน่ะคิว
ลูก
คิว
คิวลูกเป็นคนอยู่บ่แก้วพุ่นเด้
บ่บ่เกี่ยวกับ
เออเออเออ
เอ่อลูกก็ได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านว่าอันแม่เฒ่าอยู่คนเดียวเนี่ยก็ก็เลยอยากมาหาแม่เฒ่ามาเป็นกำลังใจให้กับแม่เฒ่า
เออ งา把河西来了，我把河西哎呦，后面嘛车后面这样啊，
มีเชี่ยวล่ะ
从车户这样啊，
อร่อยจัง
สามสิบปีแล้วพ่อและผัวเราเสียน่ะนี่
我把河西哎呦，老我那吃的啊，
แล้วก็สู้ชีวิตคนเดียวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าคนเดียวนี่
这这这这我那吃的嘛也头，
สามสิบปีที่ผัวเพิ่นจากไป
呃，他这些三一批
ไปจากไปแล้วแล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าคน
แล้ว
这些，
เดียว
แล้วเดี๋ยวแม่เฒ่าอันลูกขออนุญาตถามนิดนึงแม่เฒ่าอายุจักปีแล้ว
นอนผมได้เพียง
我是吃这样啊嘛，
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปีพี่น้อง
เจ็ดสิบปี
อายุเจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบปี
เออ
อัน
哎呦，
ถามนิดนึงแม่เฒ่าชื่อหยังแม่เฒ่า
นอนใช่ไหมได้พูดเพียง
我前面上跑完，
สองพ่อ
ส่งพ่อ
ซอเพาะ
สองพ่อ
好，
สองพ่อ
สองพ่อ
เออ
อ่าแม่เฒ่าเลี้ยงลูกจักคนแม่เฒ่า
น้อยยาเนี่ยช่วยเพียง
呀， <coughs> 阿天啊， <coughs> 后面去啊呢，啊后面去哈，去几用啊，
อันนี้อันนี้ช่วยที
啊啊天啊我那那不你不有你用啊，那不提不啊，他不欧米亚头啊，那有那西用啊，
อยู่เสียเทียชิงอ่ะ
这个讲啊，有些好吃嘛，有啊方啊，
ลูกนี่หลายคนแต่ว่าลูกเสียสามคนแล้ว
伢伢铺嘛，还好洗呀，
ลูกเสียชีวิตสามคน
สามคน
แล้วส่วนที่เหลือคือบ่อยู่นำแม่เฒ่าซั้นนะ
呃那。啊，不会的弟弟我的话，求求着那不我们在用啊，都那个有没安来了？
อ๋อ น่ะโนโนแน่มันจ้าจริงอ่ะเยอะอยู่
啊，那我我那那不二号要要带，我和我带，目前唔在意那了。
อ๋อ อ๋อ
那唔在那天也好，那也好好叫我了，哎呀好好叫，哎呀嘛么嘛伢咪都往那叫我了，天天都我去好票。
อ๋อนั่นนี่ตอนทันวิทย์เนาะเราก็เรียนลูกเรียนหลานเรียนลูกสาวมาตั้งแต่น้อยๆเนาะ
อืม
那
ลูกลูก
那俺们好那俺老人家也比弄啊。
เอ่อ ลูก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 เราก็ไปเอาผัวเนาะไปเอาผัวก็เป็นลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงเต้าเลี้ยงหลานช่วยเพิ่นเสียงเพิ่นเสียงเพิ่นแล้วก็
俺们去，俺们去伢俺他俺那， <laughs> 哎呦，俺们去。
เราก็นั่นก็ เกรงเกรงใจเนาะเกรงใจบ่เห็น
那不那不这个。
อืม
อกเกรงใจแด่เพราะว่านั่นเด้ลูกเขยเพิ่นก็เป็นคนทุกข์คนยากเนาะบ่ได้มีหังมีอิหยังแล้วก็เราก็เลยตัดสินใจมาดำรงชีวิตเนี่ยมาคนเดียวเนาะเรา
อ๋อแม่เฒ่าอยู่คนเดียวนี่มาได้จักปีแล้ว
มีคนบ้านใจตัว
我在这是福建啊，
เจ็ดปีแล้วปีนี้เข้าปีปีที่เจ็ดแล้ว
你要头那做嘛好，你要头。
เจ็ดปีแม่เฒ่าอยู่คนเดียวเนาะ
มื้อนั้นโจใหม่
呃，陆克做很漂亮，我那做，
เราตั้งเองนั่นน่ะ
陆克那么好，那面的话，
เฮือนนี้แม่เฒ่าตั้งเอง
嗯嗯，来，
แม่เฒ่าตั้งเอง
我来讲，
โอ้แม่เฒ่าเก่งหลายเด้อแม่เฒ่าเด้อ
嗯
ดุดหมาน
แม่เฒ่าเก่งหลายเด้อแม่เฒ่าเด้อ
呃，都没我有呀，
แม่เฒ่าเก่งหลาย
อ๋อก็
没看我朋友。
ยังอ่ะน่าจะน่ะยังได้ส่ำนี้ก็เก่งแล้วว่าต้อง
อ๋อพี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นแบบสู้ชีวิตมาสมควรแต่ว่าแม่แม่เฒ่าเพิ่นน่าจะแบบคิดคืนแล้วก็คือแบบ
สู้ชีวิต คิดคือความหลังแล้วก็
บ่อยากให้แต่น้ำน้ำตามันไหลอะนะพี่น้องเราสิเว้าไปคือแม่เฒ่าเสียผู้เป็นสามีไปก็ตั้งแต่โดนละสามสิบกว่าปีแล้วก็เลี้ยงลูก
เออ 那么去年就是俺呀，
เลี้ยงเต้า
เออเออ
ก็ลูกผู้หญิงก็คือไปเอาผัวแล้วก็คือ
哎呀，
เออ
ไปดำรงชีวิตอยู่นำผัวแต่ว่าผัวก็คือค่อนข้าง
俺来来是俺们是那
งาบ่เกี่ยวจ้ะฮะ
ที่ว่ายากจนนี่แหละแม่เฒ่าเพิ่นก็เกรงใจ
嗯，不管的，这点啊，
ก็เลย
啊，
อ่าตัดสินใจว่าอยากอยู่คนเดียวอะนะพี่น้องเนาะ
我家里面比较，
มันว่าอาจจะไปชูอ่ะมันใช่บ่ชูอ่ะ
คือปัจจุบันแม่เฒ่าอยู่คนเดียวนี่ บ่หลับบ่นอนคือจั่งซี้เลย
呃呃，比较好，
อยู่นำหลาน
저기 하라
嗯，
유나 아 저하냐 헝아 비라 저하 무가 아빠 허 헝 아 너 허라 너
啊对，呃，
어제 요 무대 너 누마 로 비네라 요 무 비 저 비대 뭐냐
嗯，哦，才对呢，
嗯
才呢，
แม่เฒ่าลูกหลานถามอันเดี๋ยวนี้อันแม่เฒ่าก็มีเงินจ่ายบ่
너 뇽 거มาพี่
妈，
บ่มี
这嘛啊，
บ่มี
บ่มี
我家里面，
บ่มีจักกีบเลย
妈，
เงินเขาเขาจ่ายจะมาพี่
啊好嘛，几个月，
เขาก็เขามีน้อยนึง
嗯那那，
เขามีเงิน
还在
เขาแม่เฒ่าเอาใช่มา
เนาะหอก็คือนี่
那个那个啊，领导个俺去，嗯，
คือมากันแล้วกัน
后来我你好不出来会，人家在的，
โอ้
ก็เราว่านั่นนี่เขานี่ไปซื้อเมื่อวานมันซื้อห้าสิบพัน
แม่เฒ่าไปเสือมา
เรือ เรือเรือเงินจากตักรับจ้างเตาอ้อยพี่กายนี่เหลือห้าสิบพันเราก็ไปซื้อข้าว
嗯，好出来呃
ป้าแม่เฒ่าเจ็ดสิบแล้วยังไปรับจ้างตัดอ้อย
ตาอ้อยแล้วก็เรือเงินห้าสิบพันแล้วก็ไปไปซื้อข้าวมาเมื่อวานมื้อซื้อ
呃，个呃，啊，穿那一个弯呢，哎，好几个人出来了，还还还还来吃。
ไปตักอ้อย
แล้วเดี๋ยวนี้แม่เฒ่าบ่มีเงินเลย
เออมันที่ไม่มาเอาสิเจมาเอาแล้วเจ้ามามาจามาทอดเจ้า
บ่มี บ่มีบ่มีหยังเลยนี่
แต่แม่เฒ่าเดี๋ยวลูกหลานสิเอาเงินให้แม่เฒ่าเอาไว้ไปซื้อข้าวเองนะ
เออ
หมู่บ้านโอท้ายเนาะเนาะหอเกอแล้วพี่หอเนาะหอพี่เกอแล้ว
เออ เออ
ไม่ได้
เออบินน่ะไอ้มันน่ะเขาก็แจมยาซ้ำเนาะ
ลูกหลานก็อยู่ไกลแต่ว่าก็เป็นบุญวาสนาแหละที่ได้มาพบมาเจอแม่เฒ่าเด้
เออเออเออ
ให้แม่เฒ่าอายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออเออเออ
เดี๋ยวเราเอาเงินให้แม่เฒ่าเนาะ
มือเนี่ยมือเนี่ยมือเนี่ย
เอาเงินดิเอาเงิน
เออมันก็เออเอองานงานสาขาโตโกจอเราเนี่ย我就嘛还有
เออ
还有好那他都会啊，
เอออย่างเงี้ย
呃，姐姐我我看看我以后我没嘛。
เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิเอาเงินฝากกันนำแม่เฒ่าก็บ่หลายพี่น้องเนาะสี่แสนกีบเลยนะพี่น้องเนาะสี่แสนกีบเดี๋ยวเอาให้แม่เฒ่าเอาไว้จ่ายนะแม่เฒ่านะ
เออเออเออ好了好讲
อัน
那那那别呀，来好来嘛。
นี่แม่เฒ่าเงินเงินอันนี้เป็นเงินของเอื้อยแอนนี่กับนาคินเนาะนาคิน
ตอนนี้ถ่ายทอดในหลังจริงปะ
เออเออ
ถ่ายทอดเหรอ
เออมึงอ่ะ
<laughs>
อันนี้อันนี้เอาให้แม่เฒ่าไว้นะ
เออเออเออมึงอ่ะเจ้า
โดยโดยโดยแม่เฒ่า
เออเออเออมึงอ่ะเจ้าดิอย่าเขาเขาที่จะจะใส่
เขาซื้อเงินซื้อเขานี่บ่มี บ่มีเนี่ย
แม่เฒ่าไปซื้อเขานะแม่เฒ่าเด้อ
เออ
เอาไปซื้อเขามากินแม่เฒ่ากินคนเดียวเนาะ
เออ
เนาะจ่ายแต่ละเจ้
เออเออ
เดี๋ยว做的嘛
เออ
เดียว
งางาเจ้า
อยู่คนเดียว
แม่เฒ่าบ่ต้องหายเด้อแม่เฒ่าต้องสู้ๆแม่เฒ่าต้อง
เออเออ
ไม่ไม่เฒ่าบอกว่า
แม่เฒ่าต้องแข็งแรงแม่เฒ่า
ไม่เฒ่าบอกว่าดีใจนี่ที่มีคนแบบ
อียาเถาแลชาชาจะก็แลปู
มาซอกหามามาหานี่
อีน่าเราปูนุ่มยาเถาคมยาชางเยเนี่ยอีน่าปูน่า
ที่พวก มาหานี่
เกี่ยมันก็
ว่าเราดีใจแฮงเลย
เออเออเออรู้จักมึง
อันอันนี้มันร้านร้านแม่เฒ่าอ่ะ
เอองา
อ๋อแม่นแม่นลูกของลูกสาวติ
เออบ่เคยพูดอยู่แล้วถึง
มานอนนี่อะ
มันนอนมันนอนอียาเถาเนาะแต่
บ่นอน
เออบ่นอนมามาลิ้นซิติ
เออมีจามาค่ะอีจัวมาค่ะจีเจบ้าอีจัวแม่เท้าขอมีจาแม่เท้าขอค่ะละเอียดจัง
เราว่าตักฟืนตักนังนังไปตักน้ำอย่างก็เฮ็ดเองหมดนี่
เออ ลูกลูกเห็นอันทางนอกคันมีฟืนแล้วก็มีแม่เฒ่าเลี้ยงไก่ได้แม่นแม่เฒ่าเฮ็ดเองหมดเนาะ
นั่น เลี้ยงเฮ็ดเองหมดเลย
อืมแม่เฒ่าเก่งหลายเด้อแม่เฒ่าเก่งหลายเด้อ
เออเออเออ
เบิ่งถ้าว่ามื้อหน้ามื้อในถ้ามีโอกาสมีเวลาพวกลูกสิมาหาอีก
เออเดี๋ยวปวดละดูละละเทมันจะดี
เออเออเออพี่เขาอยากอยาก
เดี๋ยวปวด เดี๋ยวปวดละเทมันจะดีเดี๋ยวดูนั่นดี
เออ
โอเคเด้อแม่เฒ่าเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อพวกลูกหลานสิได้กลับก่อนเด้อ
เออโอ้มือตื้อตื้อนะอยากเอา
เด้อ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 แม่เฒ่าเออ กลับพ่อเฒ่าเนาะ
กลับวันเลย
ต้องกิน
เห็นมันเท้านี่
แต่ว่า คือสะอาดเลย
จังซี่แหละ
สะอาดสะอาด
เออแล้วมันแล้วมันพี่เขาอยากรู้จักอ่ะเขาติวแบบ
นี่
เนาะเนาะก็ประมาณนี้พี่น้อง
บ้านนี่แหละ
อันนี้คือเฮือนแม่เฒ่าแม่เฒ่าแปลงเองเลย
แปลงเอ็นอยู่คนเดียวมา
แล้วก็แม่เฒ่าก็นอนนอนเองเลย
อยู่คนเดียวมาเจ็ดปี
อยู่คนเดียว
มันดำหมดแล้ว
นี่
ดำย้อนว่าแม่เฒ่าดังไฟ
ดังไฟแล้วก็ควันมันขึ้นเลย
ว่ามันหน่อยดิ
มันน้อยเนาะอยู่คนเดียวนี่ อยู่นอกเนาะนี่ ฟืนนี่ก็แม่เฒ่าไปตักเองเด้เนาะโอ้เนาะแข็งแรงดิ เฒ่าไปตักเอง
ก็โอเคแม่เฒ่าอันลูกแล้วก็อันน้องทั้งสองคนแล้วก็ผู้ที่เพิ่นเบิ่งแม่เฒ่าอยู่เพิ่นเป็นกำลังใจให้กับแม่เฒ่านะ
อันนี้แม่เฒ่าน่าจะเฮ็ดไว้แล้วทุกคนนี่ แม่เฒ่าน่าจะเฮ็ดไว้เปียเนาะนี่ จะให้ไว้เปลี่ยน
ลูกหลานกลับก่อนนะ
นี่แหละ
บายบายนะครับ
อย่าปวดละละเราเราต้องมาพี่ดิอย่าปวดเราเราต้องมาดิ
เออเออเอออย่าละอุ้งละอุ้งปะกันละเออเออเออมังเว้ยมังเว้ย好好来讲
ตอนนั้นเรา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 ต้องมาดิทำว่าดิ มันดีพี่ โอ้ยยกกันยาพี่เนาะนุชเดี๋ยวเราตุดเนี่ยถือว่าเก่งหลายเนาะยิงอายุสำนีนี่ถือว่าต่างแห่ง
แม่น เจ็ดสิบปีเนาะโอ้ถือว่าเก่งหลาย
ตอนนี้ โอ้ สุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้ว
啊，嘛该好，我该呢，
เฮ้ย
แล้ว
要在咱们找那个，
แล้วก็แถมไปรับจ้างนี้
บ่เฮ็ดก็บ่มีบอลอยู่ว่าซะต้องต้องได้สู้ต้องได้สู้อันนี้ต้องได้
我看了搞了我我们找那个，
ก็ได้สู้ซนสิ
ต้องได้ รู้ว่าพี่ได้มาดิ
เออเออ
สบายดีนะไหมครับสบายดี
เออ
สบายดีขอลาไปก่อนนะทุกคนเนาะ
สบายดีพี่น้อง